สวัสดีค่ะ พบกับคิดดีชีวิตรุ่งพอดแคสต์ พอดแคสต์ดีๆที่นำเสนอเรื่องราวความคิดที่จะพาให้ชีวิตของคุณดีขึ้นในทุกๆด้านของชีวิต
สวัสดีครับ พบกับคิดดีชีวิตรุ่งพอดแคสต์นะครับสำหรับ episode นี้นะครับจะมาเป็นในเรื่องของเรื่องเล่าสอนใจ ชื่อเรื่องว่าหีบเหล็กหนึ่งใบ กระครั้งหนึ่งมีคุณลุงอยู่ท่านหนึ่ง ในช่วงวัยรุ่นคุณลุงท่านนี้นะครับเป็นหัวหน้าคนงานอยู่ในเหมืองทองคำ มีรายได้ดีมาก แต่คุณลุงท่านนี้ไม่เคยเก็บเงินเลย มีเท่าไหร่ก็ใช้หมด เนื่องจากคุณลุงเป็นคนจิตใจดี ใครมาหยิบยืมก็ให้เลี้ยงเพื่อนฝูงตลอด คุณลุงมีเพื่อนเยอะมากครับ จนกระทั่งคุณลุงท่านนี้เกษียณอายุจากการทำงาน ปรากฏว่า ไม่มีเงินเหลือเลย จากชีวิตการทำงานอันยาวนาน นอกจากนั้นนะครับ คุณลุงยังมีลูกอยู่ห้าคน เมื่อคุณลุงไม่มีเงินก็จำเป็นต้องไปอาศัยอยู่บ้านลูกๆทั้งห้าคน วันจันทร์ไปอยู่บ้านลูกสาวก็ถูกลูกเขยพูดจากระทบกระเทียบ เช่น ทำไมคุณพ่อ ของคุณเนี่ยไม่ไปบ้านลูกคนอื่นบ้างนะ ผมจะทำอะไรก็อึดอัดจริงๆ วันอังคาร ไปอยู่บ้านของลูกชาย ก็ถูกลูกหลานและลูกสะใภ้กระทบกระเทียบ เช่นรำคาญคุณปู่จังเลย กับข้าวที่หนูชอบดูสิ คุณปู่ทานหมดเลย ทำไมคุณปู่ไม่ไปบ้านอื่นบ้าง เป็นเช่นนี้ตลอด คุณลุงก็เปลี่ยนไปอยู่บ้านลูกคนนั้นทีคนนี้ที ก็ถูกลูกบ้าง ลูกเขยบ้าง ลูกสะใภ้บ้าง หลานบ้าง พูดจาถากถางอยู่ตลอด แต่คุณลุงนะครับก็ต้องทน เพราะคุณลุงไม่มีเงินเก็บแม้แต่บาทเดียว อยู่มาวันหนึ่ง คุณลุงตัดสินใจเรียกลูกๆทุกคนมาแล้วบอกว่า พ่อจะไม่อยู่สักสองปีนะลูก เพราะเพื่อนพ่อที่เป็นเจ้าของเหมืองทองคำ มันเขียนจดหมายมาขอร้องให้พ่อไปช่วยงานที่เหมืองทองคำของมัน พ่อจำเป็นต้องไปช่วยเขาจริงๆ ลูกๆได้ฟังก็ดีใจ สนับสนุนเพื่อให้คุณลุงท่านนี้ไป ให้พ้นๆจะได้ไม่เป็นภาระอีกต่อไป เมื่อครบสองปี คุณลุงท่านนี้กลับมาพร้อมกับลังเหล็กใบใหญ่หนึ่งใบ ไปไหนแกก็ลากไปด้วย ลูกๆก็พากันแปลกใจและถามว่า ลังอะไร คุณลุงตอบว่า มันเป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายที่ได้มาจากเหมืองทองคำของเพื่อน ถ้าใครดูแลพ่อจนถึงวาระสุดท้ายก็จะมอบสมบัติในลังเหล็กให้ทั้งหมด ปรากฏว่าลูกๆพากันตื่นเต้นต่างอาสามาดูแลคุณพ่อกันยกใหญ่ วันจันทร์คุณลุงก็อยู่กับลูกสาวคนโต ลูกเขยกับหลานก็พากันเอาใจบีบนวดให้หาของกินดีๆมาให้ แต่ยังไม่ทันไรลูกชายคนที่สองก็มาตามให้ไปอยู่ด้วย และก็เช่นกันยังไม่ทันไรลูกสาวคนที่สามก็มาตามให้ไปอยู่ด้วยอีกปรากฏว่าลูกๆทั้งห้าคนของคุณลุงต่างแย่งกันเอาใจและปรนนิบัติคุณลุงท่านนี้เป็นอย่างดีแต่เวลาไปไหนคุณลุงก็จะลากลังเหล็กใบนี้ไปด้วยตลอดเวลาผ่านไปเจ็ดปี พอคุณลุงท่านนี้เสียชีวิตลง หลังงานพิธีศพ ลูกๆทุกคนมานั่งล้อมลังเหล็กใบนี้เพื่อแบ่งสมบัติกันลูกสาวคนโตเป็นคนเปิดฝาลังเหล็กพบว่ายังมีผ้าสีขาวปิดอยู่อีกชั้นหนึ่งและมีจดหมายฉบับหนึ่งวางอยู่ ลูกสาวคนโตก็เปิดอ่านให้น้องๆฟัง เนื้อความในจดหมายเขียนไว้ว่า ถึงลูกๆที่รักทุกๆคน ก่อนอื่นพ่อต้องขอบคุณก้อนหินทุกๆก้อนในลังเหล็กใบนี้ที่ได้เลี้ยงดูชีวิตพ่อจนถึงวาระสุดท้าย พ่อขอให้ลูกๆแบ่งก้อนหินในลังเหล็กใบนี้ไปคนละเท่าๆกัน เพื่อเป็นอนุสรณ์เตือนใจให้พวกเจ้าหมั่นเก็บออมเสียตั้งแต่วันนี้ เพื่อเวลาพวกเจ้าแก่ตัวลงจะได้ไม่มีชีวิตที่น่าสมเพชอย่างพ่อรักลูกจากพ่อ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าประมาทอย่าคาดหวังว่าใครจะเลี้ยงดูเรา ให้เร่งเก็บออมเสียตั้งแต่เนิ่นๆจะได้มีชีวิตบั้นปลายที่สุขสบาย ได้ฟังนิทานเรื่องนี้ทีไรก็ให้รู้สึกสะท้อนใจทุกครั้งนะครับ และไม่เคยคิดว่ามันเป็นเพียงนิทานเพราะเหตุการณ์แบบนี้อาจเกิดขึ้นได้กับทุกคนที่ไม่ได้เตรียมเก็บออมเงินเสียแต่เนิ่นๆตั้งแต่ในวันนี้ พึ่งพาใครเล่าจะดีเท่าพึ่งพาตัวเอง พบกับคิดดีชีวิตรุ่งพอดแคสต์ใน episode ถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับสวัสดีครับ